หลอกใครอะ
หลอกเบียร์แน่เลย หรือหลอกมึงวะ
แต่มัน หลอกผมมั้งชนผมแล้วมันหายไปเลย
หลอกเบียร์พุ่งชนเข้าหาเบียร์แล้วก็หายไปเลย
Are you here?
เออ
สติเบียร์เหลือแค่60คนเดียว
Where are you?
เบียร์ลดไปเหลือ60เลยเนี่ย
EMF 4 Are you here?
อีเวนต์5เหรอ
4 4 4 Are you here? Where are you? Are you here? What do you want?
กราฟขึ้น10
How old are you?
ขึ้นอย่างไรวะ
ไม่รู้
ไม่มีสัญญาณเด้งเลยฮะ
Are you here?
สติเบียร์เหลือ50
Where are you?
ข้างนอกก็ไม่ดัง
แต่ข้างนอกฟรีนะที่ลุงผ่านเมื่อกี้
วัด
มีควันออกปากลุงเมื่อกี้
ตรงไหนพอเห็นทันปะผมเดิน
หลังเต็นท์ม่วงใช่
หลังเป็นม่วง เออ ลงไม่ถึงแฮะได้แค่8เออว่ะควันออกปากจริงด้วยแต่ทำไมอุณหภูมิเรากำลังลง
ย้ายปะวะน่ะ
แต่ลงแค่ 6
ย้ายก็ชิบหายเลยคือกูตั้งกล้องตั้งอะไรหมดแล้วน่ะ
ลงแค่6เองฮะเหลือ5ละ เหลือ4เหลือ3แล้ว3เหลือ 2
แปลว่าย้ายไปข้างหลังตรงนู้นแน่เลยเพราะ motion ก็ไม่ดังด้วยอ่ะในเต็นท์ฟ้า
เหลือ 1 เหลือ1อุณหภูมิเหลือ1แล้ว เหลือ0แล้ว
มีโอกาสมี freezing
ตรงนี้เหลือ0แล้ว เอาไซเนี่ย
ย้ายของเลยเบียร์
มีกระป๋องเบียร์กิ้งข้างหลัง ย้ายว่ะผมว่าอยู่ตรงนี้แน่เลย
แถวนี้เนาะ
แต่ผีมันเบียร์ได้รูดเต็นปะ
ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบียร์ไม่ได้รูดเบียร์ได้ยินเสียงรูดเต็นท์
อ้าวทำไมผีมีสองที่อ่ะ
ล่าเหรอ ว่าที่ผ่านแล้วกู
ล่าจริง
ไอ้ที่
เอ้าลุงวิ่งหนี
ไม่ทันแล้วเอ้ย
ไม่นะลุงวิ่งหนีทูบเบียร์
แล้วก็บอกแล้วว่ามีธูปนี่ก็ไม่พกธูปทั้งสองรอบเลย
เออมันยังไม่กิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบียร์ยังอยู่เบียร์ยังอยู่
มันเกิดตรงไหนเมื่อกี้
แต่ยังอยู่แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลย
เกิดตรง
เหมือนมันเกิดตรงสามแยกอ่ะ
เฮ้ยมี ghost orb
ออก
ก็เราอยู่ตรงไหนเรา
ไม่อยู่ข้างๆข้างนอกเลย
โอเคแปลว่าผี
ข้างนอกใช่ข้างนอกโซนนั้นอะ
เบียร์ย้ายก็เขียนมาก่อนเดี๋ยวมั้งผมว่า ผีอยู่ outside ทั้งนั้นอะ แต่ว่าตรงที่ผมไปวัดเมื่อกี้น่าใช่แล้วมี ghost orb สินะ เมื่อกี้ผีเดินค่อนข้างไวด้วยนะที่ผมโดน
ใช่ใช่ ตีต่างก็มี freezing ก็จะเป็นพวก Revenant Yurei Hantu Onryo
0 องศาที่ผมวัดได้อะ
ถ้า0 องศาก็ freezing
อันนี้ไม่ต้องติดลบแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นตี freezing แต่ไม่รู้ว่าเดินออกนอกโซนแล้วเลยเดินช้าลงไหมนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไม่น่าใช่ Revenant ถ้าเป็น Revenant น่าจะพุ่งไวกว่านี้ปะ
หายไปแค่นั้น
เคลียร์ไอ้เทียนหมด
เทียนหมดคืออะไร
เทียนหมดแท่ง
พอทีมงานมันกลัวเราใช้ตังค์ไม่เปลือง
เดี๋ยวทีมไปทำอะไรอ่ะ
มันมี quest จุดเทียนอยู่อ่ะ
ผ่านไปนานแล้วเบียร์
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มันเป่า
อันนี้เหลือจริงอีก25% 25ทำไม่ได้แน่
ใช่ เพราะผมแตกไปแล้วใช่ปะ เพราะเบียร์สูตรแล้ว ถ้าจะทำให้ผ่านต้องเอาฟอยล์เข้าไปลดสติหน่อย
เบลตั้งกล้องด้วย
ฮะอ๋อนึกว่าผีล่า
จะมีที่วางเหรอ เฮ้ย
อ๋อ
ทำไมโบชั่นมันดังหน้าเต็นฟ้าวะ
อ่ะผมเดินผ่านครับผมเดินผ่าน นับปะ ตอนนี้เป็นผีเนี่ยผมลองเดินผ่านก่อนนะ ผีล่าเบียร์ ผีเกิดในเต็นท์เหรอทำไมเสียงเหมือนอยู่ในเต็นท์เลยอะ ไม่ใช่เกิดมาจากตรงเต็นท์ม่วงเบียร์เดินไวด้วย ไม่เดินช้าลง
ไปถ่ายรูปได้ปะ
จะตันอยู่ตันอยู่
ช้าลงตรงไหนเนี่ย
ไม่ผม
ถ่ายไม่ได้อะ
แต่กำลังจะบอกว่ามันไม่เดินช้าลงเลย ผีเดินไปหาเบียร์แล้วครับเบียร์
เดี๋ยวแต่
ไม่ใช่ตู่ไม่ใช่นั้นมันต้องเป็นออนเรียวกับยูเลอะ ใช่ป่ะ
อืม
เอ๊ะ
ถ้าตู่อะมันต้องช้าลงป่ะนอกโซนอะ
น่าจะ แต่โซนมันอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ยแต่โซนมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
แล้วถ้ามันหนีเทียนล่ะหนีเทียนไปเกิดที่อื่น
ไอ้ แต่เราจุดเทียนอันเดียวไม่ใช่เหรอเบียร์
เดี๋ยวนะเทียนอันนี้ดับ
ใช่มันเป่าเทียนข้างหลัง เป่าเทียนอันที่เบียร์จุดใหม่ตรงเอาไซด์อ่ะ
ก่อนล่าป่ะ
เป่าแล้วก็ล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมเดินมาเห็นเทียนดับแล้วแล้วก็เห็นผีออกล่าพอดี เห็นดับไปไม่รู้ว่าดับนานยังเห็นเดินมาถึงมันก็ดับแล้วอะแล้วผีก็ล่าเบียร์เลย
ตอนที่ลุงเดินไปถึงควันมันขึ้นป่ะ
ขึ้นครับ
โอเคก็เพิ่งดับอ่ะดิ
อ้าว อ๋อเออว่ะ
เออ ออนเรียวแล้วกัน
ปกติแพทเก่ามันนี่ไง แพทเก่ามันดับดับแล้วสักพักหรือนานแล้วควันมันก็ยังขึ้นอยู่ก็เลยไม่แน่ใจว่าดับนานหรือยังอันนี้เดินไปดูอีกทีควันหายไปแล้ว
เบียร์อองเดียวละ
โอเคเอาด้วย
เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะเกิด ไกลห้องเพราะว่าเราจุดเทียนแต่ว่าไม่อยากดับ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจเลยอ่ะผีเกิดกว้างๆอย่างนี้มัน
ผีหนีเทียน
คือตอนนี้พลอยยังไม่ได้ดูกล้องจุดที่ผีอยู่ด้วยซ้ำ
หลายตัวมากเลย
เออ
เห็นกูออกแค่แวบเดียวเอง
ไลจู
What
ไลจูยังไงอ่ะ
จูมีออกปะ
มีครับออบมี แปลว่า freezing ศูนย์ใช้ไม่ได้นะถ้างั้นนะ
freezing ไม่มีใช่ปะอะไรจูอะ
อืม ใช่ใช่ freezing ไม่มีครับไรจูแปลว่าต้องให้ติดลบจริงๆถึงจะนับเป็น freezing ได้
ทำไมศูนย์นะไอ้ยทำไมไลจูอ่ะ
ลุงลองไปอ่านในหน้าอัปเดตให้พอหน่อยดิเบียร์มันอ่านมาแล้วบอกว่านับตั้งแต่หนึ่ง
หน้าอัปเดต Ascent ใช่ไหม เอเดี๋ยวนะ